สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเที่ยวกันนะครับ อยู่ที่ระยองกันครับ ดูนะครับชมวิวนะครับ สวยงามมากเลยดูต้นไม้เนี่ย สวยงามมากเลย ไปนะครับ ไปเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูนะครับ จะมาเที่ยวกันดูทันทีนะ เป็นไง สวยงามไหมครับ ดูนะครับ ครับดูบ้านบ้านพักก่อนนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากเลย ดูครับ ดูข้างในนะครับ ดูนะครับ เป็นไงครับ สวยงามมากเลยนะครับ แอร์เย็นๆนะครับ เป็นไง
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่ทะเลกันแล้วนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็หาที่จอดรถกันนะครับ เดี๋ยวไปดูทะเลกันนะครับ ไปชมวิวธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ รับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ทะเลกันแล้วนะครับ นั่งชมวิวกันนะครับ นั่งเย็นๆนะครับ ลมพัดเย็นๆนะครับ ดูนะครับ คลิปนี้จะต่อไปตอนเย็นๆนะครับ ดูบรรยากาศครับ
ดูนะครับ
ดูกันครับ สนุกกันแน่นอนนะครับ
สวยงามมากเลยนะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเองมาเที่ยวเนี่ย ดูนะครับมาดู ครั้งแรกมาเที่ยวยังสนุกนะครับ
โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ